ครอบครัวหรรษามหาสนุกแฟนเพจ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนทางใต้ เหนือ กลาง อีสาน แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศนำเด้อจ้า หลังจากที่น้องทับทิมนะคะบ่ได้เฮ็ดคลิปมาดนเพราะว่าเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B น้องทับทิมจะมาบอกอาการเริ่มแรกของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B หนึ่งเลยที่น้องทับทิมเป็นก็คือ มีอาการไอ มีน้ำมูก แล้วก็ ขั้นตอน 3เด้อจ้ะ ขั้นตอน3ที่เป็นเลยนะคะ แบบคันเนื้อคันโตบ่เป็นตาอยู่ แบบว่านอนอยู่ซื่อๆมันก็แบบปวดแขนปวดนู่นปวดนี่ขึ้นมาแม่จ้ะมันแบบคันเนื้อคันโตบ่เป็นตาอยู่เลย ลำดับที่4ที่น้องทับทิมว่ามันทรมานที่สุดเลยก็คือ แบบว่าเจ็บคอ คือเจ็บคอเนาะจ้ะเย็นเพื่อแบบ ให้มันแบบไอ้นี่ขึ้นมาเนาะเขาเอิ้นว่าอิหยังจ๊ะน้องทับทิมก็บ่รู้คือกันแบบเพื่อให้มันดีขึ้นมาเนาะน้องทับทิมแบบเจ็บคอกินหยังบ่แซ่บหากินหยังบ่แซ่บเลยแบบ มันบ่เป็นตากินแหมจ้ะแบบ มันกินแล้วมันก็แบบ บ่รู้ลิ้นมันบ่รับรสชาติจ้ะแบบ เป็นคือจั่งคนเป็นโควิดเลยแต่ว่าแบบ อาจจะเหมือนอาการคนเป็นโควิดเด้อค่ะแบบแต่ว่าก็บ่ได้เป็นโควิดนะคะแบบ มันกินข้าวบ่แซ่บลิ้นมันบ่รับรสเลยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นรสเผ็ดๆนะคะมันรับเลยมันลิ้นรับรสแค่รับรสเผ็ด เท่าที่น้องทับทิมเป็นมานะคะจากคนเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B จริงๆที่น้องทับทิมบ่ได้มาเฮ็ดคลิปเลยก็เพราะว่าน้องทับทิมเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B 16 มื้อ 16 มื้อเลยเด้อค่ะ จากลำดับที่6จากคนที่น้ำหนักหลายๆ พอเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B น้ำหนักลง จาก40เอ้ยจาก 39.7 กะแต่ว่ามันบ่เคยลงมาฮอดปานนี้มันลงมาแค่ถ้าเป็นน้ำหนักถ้าน้องทับทิมน้ำหนัก39ปกติถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่ถ้าเป็นไข้ธรรมดา น้ำหนักน้องทับทิมจะลงมาแค่บ่กี่กิโลถ้าน้องทับทิมเป็น39มันก็จะลงมาประมาณ37 38มันบ่เคยลงมาฮอด36จักเทื่อเท่าที่น้องทับทิมสังเกตมาเบิ่งลำดับที่7ที่น้องทับทิมรู้สึกว่ามันทรมานอีหลี ก็คือแบบว่า นอนบ่ได้ แล้วก็หนึ่งกินข้าว นั่งกินข้าวอยู่ซื่อๆ อาการปวดมา ปวดหลัง ยืนดน ปวดขา แต่แล้วทีนี้พอผ่านไปประมาณ 5-6 มื้อเนี่ย วันที่ 4น้องทับทิมไปหาหมอ เพราะว่าน้องทับทิมปวดหลัง ปวดขาบ่ไหว ก็เลยต้องไปโรงพยาบาลเพื่อไปหาหมอ ใช้เวลาเช้าฮอดเที่ยง ไปหาหมอ หมอตรวจออกมาว่า เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์B ย่างขึ้น ตอนแรกน้องทับทิมเป็นคนบ่มักขึ้นลิฟต์แม่นบ่จ๊ะ แต่ว่าพอเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์B เท่านั้นแหละ ย่างบ่ได้ ย่างขึ้นลิฟต์บ่ได้ ย่างดู๋บ่ได้เลยเด้อจ้ะ เอ้ย ย่างขึ้นบันไดบ่ได้เลยเด้อจ้ะ ย่างขึ้นลิฟต์ได้ ตอนที่เจาะเลือดแบบเจ็บแฮงเด้อจ้ะ คือเพิ่งรู้โตว่าเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์B ผ่านมา 3 มื้อแล้ว จั่งรู้โตว่าเจ้าของเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์B แล้วทีนี้บ่รู้ว่าไผติดไข้จากน้องทับทิมแหน่ เพราะว่าหมู่น้องทับทิมเป็นทุกคนแล้ว คือเหลือแค่บ่กี่คน คือเหลือน้องทับทิมกับหมู่สนิทน้องทับทิมอีกคนนึงกับที่ยังบ่ทันได้เป็น แต่พอวันเสาร์อาทิตย์มาเท่านั้นแหละ วันเสาร์อาทิตย์มาปึ๊บ วันเสาร์หมู่น้องทับทิมเป็นก่อน วันอาทิตย์น้องทับทิมเป็น แล้วก็วันจันทร์น่ะก็กินได้แค่โจ๊กอย่างเดียวเลย เพราะว่ามันกินหยังบ่ได้ มันหย่ำหยังก็บ่ได้อะจ้ะ มันแบบมันปวดไปเบิดเลยเด้อจ้ะ วันที่ 3มีอาการปวดหลังนิดหน่อย แต่ว่าก็บ่ได้ปวดแรง วันที่ 4ปวดนั่งกินข้าวอยู่ดีๆก็รู้สึกปวดหลัง พอปวดหลังแล้วมันก็กินข้าวบ่ได้ก็เลยต้องนอนลงเด้อจ้ะ ก็บ่ได้กินข้าวเลย แต่ว่าน้องทับทิมกินข้าวไปประมาณ 3-4 คำแล้วล่ะจ้ะ แล้วทีนี้พอกินข้าวเสร็จก็ไปอาบน้ำ แล้วทีนี้พอยืนอาบน้ำมันก็ปวดขาเนาะจ้ะ น้องทับทิมก็เลยมาเอาเก้าอี้โต๊ะที่น้องทับทิมนั่งอยู่ไปนั่งอาบน้ำเพื่อให้มันลดบรรเทาการปวดขาลงเนาะจ้ะ แล้วทีนี้พอแบบไปบ่ไหวแล้วก็ไปหาหมอนะจ๊ะ ไปหาหมอตรวจ อาการของแต่ละคนมันก็จะบ่เหมือนกัน แต่หนูรู้ว่าไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์B ตัวนี้ มันหนักกว่าไข้หวัดใหญ่ธรรมดา แล้วก็ไข้หวัดใหญ่ที่หนูเคย แล้วก็ไข้หวัดที่หนูเคยเป็นมาก่อน ที่หนูฮู้ว่ามันหนัก เพราะว่าอาการเบื้องต้นของหนูมี ปวดขา ครั่นเนื้อครั่นโต บ่เป็นตาอยู่ แล้วก็มีไข้ เอ้ย เขาเอิ้นว่าหยังก่อนนะจ๊ะ ไอ มีน้ำมูก แล้วก็ปวดหลังนะคะ กะอาการของแต่ละคนอาจจะบ่เหมือนกัน แต่ไผมีอาการเดียวกันกับน้องทับทิมที่ห้าอย่างนี้ ให้ระมัดระวังตัว เพราะว่าน้องทับทิมกะบ่อยากให้ไผเป็นไข้หวัดใหญ่ตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นแล้วมันทรมานแฮงเด้อจ้ะ น้องทับทิมก็บ่อยากให้ไผเป็นนอกจากนี้แล้วเนาะค่ะ กะจั่งใดก็จั่งใดกะฝากพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนดูแลเจ้าของนะ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะ ออกกำลังกายนำเด้อจ้า จะได้แข็งแรงแข็งแรงนะคะ กะหลังจากนี้ก็จะมาเพิ่มความสดใสให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมแล้วจ้า กะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้น้องทับทิมนำด้วยค่ะ แล้วก็ฝากเพจครอบครัวหรรษามหาสนุก แล้วก็ยูทูบครอบครัวหรรษานำด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ